บางคนยังไม่เข้าใจมังสวิรัติ ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาทราบว่าผมเป็นมังสวิรัติ แต่เขาก็เข้าใจว่าผมไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด แต่สิ่งที่เพื่อนและคนอื่นๆที่ผมรู้จัก เขาก็เข้าใจกันแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือ มีอยู่2สิ่งที่บางคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับมังสวิรัติ ข้อที่1 คือบางคนเข้าใจว่ามังสวิรัติคือห้ามทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด แต่ที่จริงแล้วคือสามารถทานได้ทุกชนิด แต่ต้องเป็นสัตว์ที่ตายโดยธรรมชาติ ไม่ถูกใครเบียดเบียนหรือทรมานหรือบังคับฆ่าขู่เข็ญเป็นต้น เพราะว่าสัตว์ทุกชนิดที่ตายไปแล้วชีวิตเขาก็จบไปแล้ว หนำซ้ำเนื้อหนังมังสาของสัตว์ที่ตายโดยธรรมชาติที่มีผู้อื่นนำไปรับประทาน ก็ยังเกิดประโยชน์ให้แก่ผู้นั้นด้วย นั่นแสดงว่าสัตว์เหล่านั้นเขาไม่ได้ตายอย่างสูญเปล่า แต่ยังประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นด้วย มีครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่พระเทวทัตได้ทูลขอพระพุทธเจ้าให้ภิกษุเลิกฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิด แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นด้วยในข้อนี้ ซึ่งจากเรื่องเล่าในตอนนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดมนุษย์ทุกคนทานได้ แต่พระพุทธเจ้าได้กำหนดศีลข้อที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็คือศีลข้อ1ปาณาติบาต คืองดเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ สรุปคือมนุษย์ทุกคนทานเนื้อสัตว์ได้แต่ต้องไม่เบียดเบียนสัตว์ ขอยกตัวอย่างเช่น มีชายคนหนึ่ง เขาไม่ทานเนื้อสัตว์เลย แต่ก็มีบางครั้งเขาชอบรังแกสัตว์ คนคนนี้ก็ถือว่าไม่ใช่มังสวิรัติ อีกหนึ่งข้อที่คนยังเข้าใจผิดคือ การทานมังสวิรัติคือการทานเพื่อตนเอง ทานเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง แต่แท้ที่จริงแล้ว การทานมังสวิรัติคือการทานเพื่อผู้อื่น ไม่ต้องการเห็นสัตว์ทุกชนิดถูกเบียดเบียน และยังต้องเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารด้วย เช่นโปรตีนเป็นต้น